สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหาร ก่อตั้งขึ้นด้วยปณิธานอันแน่วแน่ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตลอดระยะเวลา สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหาร ได้ดำเนินงานและสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นคุณูปการต่อโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมได้ก้าวเดินภายใต้การบริหารของพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิต นายกสมาคมท่านที่ ยี่สิบสอง โดยเบื้องหลังความสำเร็จที่ขับเคลื่อนสมาคม คือพลังความร่วมมือของคณะกรรมการสมาคมที่ต่างทุ่มเท เสียสละ และมีจิตอาสา ในห้วงปีที่ผ่านมา สมาคมได้ดำเนินกิจกรรมอันทรงคุณค่ามากมาย เพื่อสนับสนุนการศึกษา กิจกรรม และสวัสดิการของโรงเรียนเตรียมทหาร ดังต่อไปนี้ สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนเตรียมทหาร ได้มอบการสนับสนุนด้านการศึกษา อาทิ มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาแก่โรงเรียนเตรียมทหาร จำนวน สองแสน บาท มอบเครื่องพิมพ์สำเนาระบบดิจิทัล และเรียงสำเนาทดแทนเครื่องเดิมที่ชำรุด จำนวน สาม เครื่อง มูลค่า สี่แสนห้าหมื่น บาท มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเตรียมทหาร จำนวน สี่สิบเอ็ด นาย เป็นทุนการศึกษาจากพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมคณะที่ปรึกษา และพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิต รวมทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมมอบพัดลมเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเรียนจำนวน ห้าสิบ เครื่อง ในวาระครบรอบปีที่ สามสิบสาม ของสมาคม พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิต นายกสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนเตรียมทหาร ได้มีดำริในการจัดสร้างเหรียญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นที่ระลึกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และด้านหลังเหรียญพระราชวัชรธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เมตตาลงยันมหาอุดเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง โดยจัดสร้างขึ้น สี่ เนื้อ ได้แก่ ทองคำ เงิน กระไหล่ทอง และทองแดงรมดำ จัดพิธีพุทธาภิเษก โดยมีพระเกจิคณาจารย์เข้าร่วมพิธีทั้งสิ้น สี่ วาระ อันเป็นมหามงคลยิ่ง สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหารได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมนักเรียนเตรียมทหารอย่างเต็มที่ดังกิจกรรมต่อไปนี้ มอบเงินสนับสนุนการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกองพันนักเรียนเตรียมทหารทั้งสองชั้นปีจำนวน สองแสน บาท ร่วมงานและมอบเงินสนับสนุนงานจากดาวอาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมนักเรียนเตรียมทหารทั้งสองชั้นปี รวมเป็นเงิน แปดแสน บาท มอบเงินสนับสนุนการจัดเลี้ยงอาหารนักเรียนเตรียมทหารในกิจกรรมภาคต่างๆ ทั้ง สี่ ภาค ได้แก่การฝึกภาคทะเลของนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ หกสิบหก มอบเงินสนับสนุนจำนวน สามหมื่น บาท กิจกรรมชมกิจการประกอบการศึกษาของนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ หกสิบเจ็ด ในภาคตะวันออก ภาคเหนือ งานแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารยุพราช และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมาคมมอบเงินสนับสนุนรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพัน บาท เพื่อสานสัมพันธ์อันดีในครอบครัวจากดาว สมาคมร่วมแสดงความยินดีกับผู้ปกครองและนักเรียนเตรียมทหารในพิธีสำคัญ ได้แก่ ร่วมพิธีมอบประกาศนียบัตรและรางวัลการศึกษานักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ หกสิบหก โดยสมาคมและผู้ปกครองรุ่นที่ หกสิบสี่ ถึง หกสิบเจ็ด ร่วมแสดงความยินดีสนับสนุนซุ้มอาหารแก่ผู้ปกครองและนักเรียนเตรียมทหาร เข้าร่วมงานประถมนิเทศนักเรียนใหม่รุ่นที่ หกสิบแปด เพื่อต้อนรับผู้ปกครองเข้าสู่ครอบครัว สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหาร พร้อมชี้แจงนโยบายและผลงานที่ผ่านมารวมถึงสนับสนุนอาหารว่างแก่ผู้ปกครอง ร่วมแสดงความยินดีในพิธีแต่งเครื่องแบบนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ หกสิบแปด พร้อมกิจกรรมมอบเข็มสมาชิก สนับสนุนอาหาร มอบเหรียญรัชกาลที่ ห้า สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหาร แก่ผู้ชนะการประมูล ร่วมแสดงความยินดีในพิธีสวมแหวนรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ หกสิบแปด พร้อมจัดซุ้มแสดงความยินดี และสนับสนุนอาหารแก่ผู้ปกครองและนักเรียนเตรียมทหาร นอกจากนี้สมาคมได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ได้แก่ร่วมทำบุญถวายเงินทอดกฐินสามัคคี ร่วมกับเจ้าภาพโรงเรียนเตรียมทหาร โดยคณะกรรมการสมาคม พร้อมด้วยผู้ปกครอง ณ วัดเขาคอก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช ณ โรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ร่วมพิธีมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิจำนงพิรมภักดี แก่นักเรียนเตรียมทหาร มอบเงินและร่วมกิจกรรมวันเด็ก โรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ พร้อมด้วยผู้สนับสนุนของสมาคม มอบของขวัญของรางวัล อาหารและเครื่องดื่ม ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ครบรอบปีที่ หกสิบเจ็ด และวันเกียรติยศจักรดาว ร่วมงานรำลึกวีรชนอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี อนุสรณ์สถานแห่งชาติ และในส่วนของการส่งเสริมศักยภาพและจิตสาธารณะ สมาคมมีการดำเนินงานดังนี้การประชุมสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหารประจำปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิต นายกสมาคมเป็นประธานการประชุม และพลตรีชาตรีจันพิทักษ์ ผู้บัญชาการโรงเรียนเตรียมทหาร และคณะให้เกียรติเข้าร่วมประชุม และรับมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหาร ณ ห้องประชุม อาคารกองบังคับการตำรวจจราจรกรุงเทพมหานคร พิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหาร ครบรอบปีที่ สามสิบสาม อุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตนายกสมาคม คณะกรรมการสมาคม และคณาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่สมาชิก และห้องสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหาร ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อสังคม มอบเงินบริจาคจำนวน สองหมื่น บาท พร้อมสิ่งของจำเป็น แก่โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล และมอบอุปกรณ์การแพทย์ แก่ผู้ป่วยจังหวัดกาฬสินธุ์ อาทิ เตียงผู้ป่วย รถเข็น ข้าวสาร อาหาร และของใช้จำเป็น จัดการประกวดเรียงความของผู้ปกครอง และนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่ง และนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่สอง มอบสวัสดิการช่วยเหลือกรณีเจ็บป่วย ประสบอุบัติเหตุ การเสียชีวิต และประสบภัยพิบัติต่างๆ เพื่อการสร้างขวัญและกำลังใจแก่สมาชิกในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบเอ็ด ครอบครัว เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท สถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้ยังคงได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหารมาโดยตลอด ด้วยการบริหารงานที่มุ่งมั่น ทุ่มเทของคณะกรรมการที่มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ และมีจิตอาสา จากอดีตจนถึงปัจจุบัน สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเตรียมทหาร ยังคงยึดมั่นในการดำเนินงานภายใต้หลักการ เสียสละ ศรัทธา สามัคคี มีจริยธรรม เพื่อร่วมเป็นกำลังสำคัญในการสร้างเสริมอนาคตของนักเรียนเตรียมทหาร ผู้ซึ่งจะก้าวไปเป็นผู้นำเพื่อความมั่นคงและรุ่งเรืองของประเทศชาติต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง